คนนะคะวัคซีนเข็มแรกนะคะ วันนี้นะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ
ยายก็ มารับวัคซีนเข็มแรกนะคะ
เอามาใส่ ทำคลิปคือกัน หมุน
มันอยู่เนี่ย ไปเลย
ยับมาอีกก็ได้ของคอยนะมันติดเจ้า
ไม่เป็นไร ได้อยู่ ได้อยู่กล้องก็อยู่ทางนี้
พี่อยู่ทางพี่กองเจ้านี่ได้
ได้อยู่มันเห็นอยู่มันไม่บัง
บอกมาจ้ะ
อืมไปเลยไปเลยไป นี่นะคะ
ว่าบรรยายได้ไหม
อ่า ยายนะจะมารับวัคซีนนะคะเข็มแรกนะคะตั้งกี้นะคะยายก็ลังเลลังเลนะคะย่านนะคะย่านแหงว่าบกล้ามาฉีดนะคะแต่มื้อนี้จักเป็นอีหยังปุ๊บพับแม่พี่ไปพาค่อยไปฉีดวัคซีนว่าซั่นห่วยค่อยก็ไปว่าซั่นแล้วแล้วนะคะว่าแม่พี่ก็อยากให้อ่ายายลองได้รับวัคซีนเนาะเพราะว่าจะได้ไปไหนมาไหนก็จะได้ปลอดภัยนะคะ
ยายฉีดอะไร
เอาเขาประกาศฉีดยังจ้ะ
ฉีดโควิดไหม
จ้า ฉีดวัคซีนค่ะคุณหมอ
นั่งรอเลยเดี๋ยว
หรือหรือไม่ให้ยายฉีดยายจะกลับเลยนะ
ยายยังไม่ได้มา
เข็มแรกนะคะ
แม่
ขออนุญาตนะคะขออนุญาตนะคะ
ฉีดเลยนะแม่
ขออนุญาตนะคะคุณหมอนะคะ
จำลอง
ดีแล้วดีแล้วคุณพี่จ๋า
เบาได้น่ะ
จะฉีดซิโนแวคไหมหรือว่าถ้าเกิดฉีดซิโนแวคจะฉีดได้ตอนนี้
ถ้า ถ้าฉีดซิโนแวคน่ะ หรือว่าเจ้าจะเอาทั้งแอตตาสองอันไขว้อันนั้นไม่ต้องไขว้ ก็จะตัดสินเจอเพราะว่าทำเอ็นซีแอตตาน่ะสี่โมง
แต่ว่าตอนนี้ตอนนี้ถ้าเกิดจะฉีดซิโนแวคจะฉีดได้เลย
เออ
ซิโนแวคเป็นวัคซีนเชื้อตายเข็มสองจะเป็นแอสตราแต่ถ้าเกิดรอสี่โมงจะเป็น
ฉีดแล้วให้เธอกลับ แอตตา
แอสตรากับแอสตรา
ฉีดสองอันก็ได้บ่
ได้เขาฉีดเยอะแยะ
แต่ว่าเอาทีละเข็ม
ไม่ใช่ว่าเอาเข้าวันนี้สองเข็มนะคุณพี่เอาเข็มเดียว
ยายจะเอาทีเดียว
เอาบอเอาบอ
สองเข็ม
ไปชู
เอาบอเอาบอ
ว้าว
เอาเอาตอนนี้แหละเข้า
เอาตอนนี้เนาะปลาให้เอื้อยซักประวัติเห็นไหม
เออเออ
ซักประวัติอยู่บ่
ไปซิโนแวค
ซักซักนะบัตรประชาชนโอ้ยดีใจนะกกอกมาแล้วหนึ่งลาย
เอ้า มีแค่หนึ่งลายบ่และเข็มสองนะคะมาไหมคุณหมอ
จากอันนั้นคือเขาไปตามอยู่แม่
เธอในเข็มสองนะเขายังยังไม่ฉีดนะ
ค่อยก็ไปถามฮอดเฮือนนะคะว่าจะมาไหน
แม่แอมนะบอก
แม่แอมนะไม่รู้เพราะว่าป้าการเป็นคนรับผิดชอบ
ดีแล้วล่ะ เพราะว่า
เมื่อวานนี้น่ะ
ไปบอกเขาเลยเบิร์
บอก
เธอ
เขาจะมาไป
ตอนนี้
เธอนั่งฝนตามเมื่อแล้วเธอนั่ง
เฮือมาเลย
สี่โมงวัคซีนจะมาจะเป็นแอสตรากับแอสตรานะคะ
ฝนตามเมื่อแล้ว นะประชาชน
อ๋อ
คุณพี่มามา
โอ้
เข็มสองใช่ไหมคะ
มาชั่งน้ำหนักก่อนเดี๋ยวไปอันนั้นให้ก่อน
เอาแล้วแสดงว่าเข็มสองนี่กกอกยังไม่มาหรือบอกมาตั้ง
เดี๋ยวฉีดซิโนแวคให้เพื่อน
มามันได้โทรแม่แอมเขาซักตะยาเขาเมื่อมาแล้ว
เอาคุณหมอรอสี่โมงก่อนจ้ะ สี่โมงใช่ไหมไม่ซักประวัติไว้เลย
สุ่มเข็มสองมันเหลือแต่แม่แอมผู้เดียว
อ๋
สามโมงครึ่งไม่ไม่ลงชื่อ
ซักเลย
อ
ไว้เลยนะเพราะว่าจะได้ส่งมัน
ลงชื่อเลยนะ
ที่เราไปแผ่นมาไม่เยอะกันเลยนะแผ่นซักประวัติ
ลงลงลงชื่ออะไรชื่ออะไรพี่ วิภารัตน์นางสาววิภา
ไปทางไหน คุณหมอ
เราก็ต้อง
เอามาเนาะ
มีการวัดความดันนะ ยายแล้วก็นั่งพักรอ
รถ เฮ้ยเราเอาเอานี่ออกมาอีก
เออ
นี่นะคะ ก็ต้องทำตามขั้นตอน เราก็ต้องนะคะ อ่า วัดความดันก่อนเป็นอันดับแรก แล้วก็จับชีพจรที่นิ้วมือนะยาย เป็นยังไงย่านบ่
ตื่นเต้นย่าน
ฮะ
ตื่นเต้นเป็นเรื่องปกติ
ตื่นเต้น
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
ตื่นเต้นเป็นเรื่องปกติ
โอ้ย ย่านไปเห็นหยังข่อยสองเข็มเรียบร้อยแล้วข่อยไปเห็นเป็นหยัง อืมเพราะว่ายายลองเนี่ย
ไม่คุณหมอก็คือ ก็คือเอาแอลกอฮอล์มาก่อน
ฮะ ใส่
โอ้
แอลกอฮอล์เช็ดมือจ้ะ
ย
คุณได้
มา
ไป
วัดความดันให้ครบก่อน
ไปดูยายนะสิเนี่ยกลัวยิ่งกว่าน้องพลอยเองน่ะ โอ้ย
บ่กลัวดอกมันตั้งอยู่ใกล้ก็บ่อยู่บ่ปานใดดอก บ่ย่านเด้
ยายก็ย่านปันเด็กน้อย
อ
ยายจะย่านพอฮอดเด็กน้อย
ไม่ไม่น้ำหนักขึ้น
เท่าไหร่
ย่านตัว สอง
เออน้ำหนักหนูขึ้นเพราะว่า มันก็จะขึ้นแล้วกินเอากินเอานะลูกเอ้ยนะคะ
มันขึ้นอยู่สามสามขีด
กินตลอด อ๋อนี่นะยายจะต้องได้เอาแขนเข้าอุโมงค์นะเนี่ย
อุ้ย
<laughs> ยาย ยายต้องเอาแขนเข้าอุโมงค์
แค้นคอยสิบ่อันนั้นบ่
โอ้ยก็เครื่อง
ว่านะคอยย่านแท้
เขาเรียกเรียกว่าเครื่องวัดความดันที่ทันสมัย
ฉีดแล้วยังลอง
ฮะ
ไอ้ถาฉีดยัง
ยัง ไอ้ห่าน่ะถ้ามาฉีดนะสี่โมงนี่นะ
ไปวิ่งซิโนแวคซักประวัติเฮาน่ะ
เข็มหน้าไปได้เอต้ามันไม่ได้ไขว้ ของเราเนี่ยแนวเฮาฉีดน่ะ
ไขว้บ่พี่
ซิโนแวคกับเอต้าก็ดูที่ใบตรงที่
ใช่ไหมอันนี้ของยายนี่
ของยายนะถ้าจะฉีดนะถ้าสมมุติเอต้านี่ วันน่ะที่หมอนัดนี่เป็นวันที่สามพฤศจิก็ได้เอต้าทั้งสอง จะรอ หรือว่า ไปลองจะเอา ฉีดซิโนแวคหรือว่า เอต้าถ้าเอต้านะสี่โมง เพราะว่าเดี๋ยวนี้สำรวจไปรายชื่อไปให้นายแพทย์อยู่
แหมแม่คุณหมอก็ทำให้ยายกำมกแมกมกแมก
งงแล้ววันนี้
ห่วย
จะเอาอันไหนลอง
ยายยิ่งไม่รู้อยู่
เออ
เออคุณหมอก็ถามว่าจะเอาอันไหนซีโนแวคหรือว่าจะเอาอะไรเอ็กต้า
เดี๋ยว บ่
นี่ยายยิ่งงงอยู่ยิ่งย่านอยู่
บ่แม่นถ้าแม่นก็ยายซีดมื้อนี้แล้วก็งวดหน้าอะไรอันเก่าบ่
เอต้าคือเก่า
ไม่
โอ้บ่เป็นหยัง
แต่ว่าอันอันนี้นะซิโนแวคถ้าสมมติป้าฉีดยกซิโนแวคก็วันที่สามพฤษภาพฤศจิก็เป็นเอต้า
เอาเอ็กเอ็กต้าคือเก่า
มันบ่
แต่ถ้าอยาก
อ๋อ
มันบ่ปั๊มเดียวบ่ซะ
เอ็กต้าซานิก้า
อ๋อคนนั้นเขาฉีดก้อยก้อย
มันจิปั๊มจังไดข่อยก็ยังฉีดมาแล้วยาย
ไม่อัน
นอกจากอีป้าอยากไปลองอยากตัดสินใจ
หรือว่าป้าอยากไพ่บ่
อยากตัดสินใจว่าสี่โมงนี่ อีป้านี่สักอันเออลองเลยซักประวัติไว้เรียบร้อยปุ๊บ
ล่าเอาซิโนแวคเลยเอฟจำลองแล้วฟ้ามือ
เออลองก็
เพราะแอคตาก็สี่โมงไปมาฮอดเป็น
มาฉีดก็ได้เอต้าทั้งสอง
แต่ว่าอัน
ชั่วโมง
เข็ม
แม่พี่ฉีดอะไรนะ
ค่อยก็เอ
เอาละเอ่ต้ากับซินอันซิโนแวค
อ ซิโนซิโนแวคกับเอ็กต้าซินิก้า
เออเอาโลดมันจะเป็นยังไงก็ เป็นคือแม่ผีขนาด
เออ
มันจะเป็นอีหยังนี่คอยก็ยืนเทอเลอร์อยู่นี่
มันจะเป็นอี เป็นจะเป็นวู้
เอาเอา
วู้
เอาอ่ะเฮ้ย
ไว้อันนั้นพิษสุนัขบ้าแล้วยาย
ได้ยินบอกเอาเหมือนเพื่อนนี่แหละเขาก็ไม่แพ้
อืม
จักแล้วแพ้ก็ให้หมอรับผิดชอบตัว
แอตตากับแอตตาจะไป
โอ้ยมันมาเป็นหยังหลักยาย
โอ้ยเฮ็ดอีหยังดีนี่ มันเป็นนั่นไม่ใช่หน้ากาก
โอ้ น้องพลอยจะใส่หน้ากากนะตอนนี้
วุ่นวายไม่ได้อัตตาไอเตอร์อันนี้
โอ้ย
เนาะมันหลายหลาย
โอ้ยจากในใดคนละหัวใจเช่นชูหรือเช่นถอย
เอาซิโนแวคไหมล่ะ เช่นสู่จ้า
ตอนนี้ยายลองอ่าจะสั่นสู้หรือว่าจะสั่นถอย
โอ้ย สียันย่านในเด้อเอาคอยสิไปเขาอุโมงค์แล้วบ้านี่ ไปเขาอุโมงค์ก่อนบอก
มามา มาเข้าอุโมงค์ยาย สอบประวัติก่อนซักประวัติก่อนแล้วค่อยเข้าอุโมงค์ไม่ฟังว่าเฮาอุโมงค์หรือย่านลนเนาะเจ้า
ซักประวัติก่อน ย่าน
เฮาทั้งตัวหรือเฮาทั้งเห็น
จักแล้ว
<laughs> ยายอย่าตัวเข้าเด้อ
ไม่ยาน
ยายลอง
เอ๊ะ
จ้า
ทำทำไมค่อยถึงอยากมาค่อยได้ยินประกาศแล้วเวลาค่อยไปหันไปนี่ไปไกล
จ้า
มาลองมานี่
แล้วย่านเขาบ่อันนั้นค่อยเด้
เออเออไม่เดินไม่มอง
ยันเขาไม่ให้เจ้าไปไหนเขาไหม ยายเจ้าเอาแขนเข้าเด้อเจ้าอย่าเอาตัวเข้าเด้อเอาหัวเข้าเด้อ
ชั่งน้ำหนักก่อนเพื่อชั่งน้ำหนักก่อน
โอ้ยก็กินข้าวมาเมื่อกี้นี่เนาะ
กินข้าวมาก็รู้
เออมันไปเป็นหยังดอก <laughs> กลัวยายจะเอาหัวเข้านะคะบอกยายไปก่อน
เอ้ยจำลองได้สักปี
<laughs> จักปียาย
หกสิบสอง
เอาละแปดลบสิบสี่
เฮ้ย เขาบอกเขาบอกน้ำหนักนะคุณหมอตั้งไม่ใช่อายุ
อันนั้น น้ำหนักหกสิบ หกอันอันอายุบอก
ห้าสิบหกห้าสิบหก
อุ้ยก็นับอายุให้วัดอยู่กระไรหมอนี่กระไรอู้ยจักแนวไหนวะหมอปึกคือคุณยายปึกค่ะ
หมอปึ๊กคุณยายไม่ได้ปึ๊ก
โอ้
โอ้
ย
ย ตายแล้วมันไม่ พ่อละวุ่นวายค่ะโรงพยาบาลนี่ก็ยายมาแล้วจ้าเพลอ
อ้าวเขาก็ต้องทำตามขั้นตอน
เก็บเครื่องเก็บของ มาแม่นอันวุ่นวายคือว่ายายมาตลกนะนะ
คุณก้อย น้ำหนักอันเออลองน้ำหนักเท่าไหร่เมื่อกี้
หกสิบสอง
ร้อยหกสิบสอง
เฮ้ยหกสิบสอง
หกสิบสอง
ร้อยหกสิบ
เฮ้ยน้ำหนักอีกยังสิร้อยหกสิบสอง
หกสิบสองจุดเท่าไหร่
ฮะ
หกสิบสองจุด
เอาไม่ใช่ ไม่เนาะ
เอาใหม่
โอ้ยนะขนาดชั่งน้ำหนักนะตอนนี้
กันเองนะหมอก็กันเอง
ยายชั่งน้ำหนักยายยังจำไม่ได้เพราะว่ายายตื่นเต้ว
หกสิบสองจุด จุดเจ็ด
ตื่นเต้นแล้วบ่เคยเลยแวะเนาะ
ไม่เคยแวกแวก
อุณหภูมิไปลองเอามือแตะห้องคนนี้นี่
อ่าอ่าตอนนี้ยายจะเอา
สามสิบเท่าไหร่จ๊ะ
จะเอาอัน เข้าอุโมงค์นะคะ
สามสิบ
ฮะ
สามสิบหกจุดสาม
สามสิบหกจุดสาม
กินกาแฟมาแล้วเรียบร้อย
ไปลองสูงเท่าไหร่นะร้อย
ร้อยหกสิบ
กาแฟกาแฟไม่กินเหล้า
ร้อยหกสิบน้ำหนัก
อืม
บ่กินดอกเหล้าเราบ่เคยกินจากเทื่อเช้าละ
ส่วนสูง
อะไรคะแนนไม่กินอยู่
บี ที แล้วก็
กินกาแฟไม่เป็นไร
โอ เอาเนี่ยเลื่อนเข้าไปอีกยังไม่ถึง
ตอนนี้ยายกลัวเพราะว่าให้เอาเอาแขนเข้ายายยาย
ยาจำลองแพ้ยาแพ้อะไรไหม
บ่
เข้าไปเลย
จ้า
เข้าไป
อย่าเอาหัวเขาเด้อเอาแขน
ไม่มันจะบ่ฮุบแขนคอยฉัน
สอดเข้าไปเลย
ไม่มันก็หุบเป็นธรรมดาแล้วเนาะ
หุบหุบเข้าเออตรงนี้
บ่หุบมันสิวัดความดันได้จังใดเจ้าก็ได้
หงายขึ้นมือหงายขึ้นค่ะ
โอ้ยายก็ได้เนาะ
แก๊ป
มันโบราณแท้ว่ายายเนี่ย
ยับเข้าไปเรื่อย
ย่างหูแก๊ปไม่ใส่ใส่ยายเลย
เจ้าจะตกใจเด้อ
มาคุณพี่มา
อ่ะ ว่า
มาหนีบนิ้วมือ
ว่าไม่ดูตกใจเบิดบ่
ตกใจเบิด
มานี่พี่นิ่มนิ้วอีกแล้วได
เออ
หนีบนิ้ว
แข็งกิ้งงิ่งอยู่ค่ะ
เบอร์โทรเท่าไหร่จ๊ะ
โอ้ย
เบอร์โทร อ่ะเดี๋ยว
ความลงค่ะ
โอ้
เฮ็ดตลกอะไรเฮ็ดตลกอะไร
ยาย
เอ้ยตอนนี้ยายฉีดเรียบร้อยนะหลักฐาน นี่นะคะ <laughs> หลักฐานในการฉีด เพราะว่าตอนที่ฉีดเราก็จะไม่ถ่ายกันนะคะ
บ่อันเห็น พี่รักก็โทรมานะเมียฝรั่งไปฉีดเลย
อืม
เพราะว่าแกไปนู่นไปนี่เขาไม่ให้ไปได้
จริงและต่อไปนี้เดิ่นทางไม่ได้ถ้าท่านจะไม่ฉีดนะ
ใช
อันนี้ถ้าไปแล้วยื่นบัตร
ถ้าเราออกนอกจังหวัดเนาะคุณหมอเนาะ
ไม่ได้
ยื่นบัตรให้เขาเขาว่า
อืม โอเค
แม้มันจะมีใบวัคซีนมา
ก็เลยตัดสินใจนะ
อืม
แม้นใช่
โอเค
พี่รักเราก็ไปไป
ยินดี
ดึงกระดาษออกมาที
ไปฉีดแล้วนะนะ
อืมฉีดไปแล้วเขาก็เนี่ยเรียบร้อยแล้วสองเข็มมา
พี่รักเราไปฉีดแล้วขนาดเรา ขนาด
อืมอ่ะ
เราบอก
โอเค
อ๋อ
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ
เดี๋ยวไม่เป็นไรหรอกเป็นลูกหมอ หมอเขาดูแลอยู่
ขอบคุณค่ะ